กัดเย็น้เย็นขนาดนี้เลยพอีเย็นคนกดโอกุคกัดหนาวเนาะพิงไฟนั่งซุ่มกันอยู่ทรงนี้หนาวเนาะแม่เนาะ ันอยอ,อากาศเย็นโลเย็นขนาดานี้เลยพี่เย็นพ่นเย็นตกนฟอยอากาศเย็นหล่ไก่ มันก็หนาวคือกันมันซุนพุ่มไม้ซุนพุ่มไใหม่มาพี่เลยพวกมาต้องพี่อ้อมมาพี่บ้านมาึงกล่องฟืนกจ็จะเอาตัดมาองได้ไวดังบุกตะล่ยเฮือนก็นจะมีกล่องฟืนเข้าเพิ่งเลยตรงนั้นกล่องฟืนก็ไว้ดัง ตัดนาจะจะพูดต้นมะขามมะขามหวานมะขามสมนายจะมะขามสมจากอะไปหิ่งหัวที่สบายดีไปตั้งเลยไปคนในบาท <c oughs> <c oughs> ลิ้นเนาะ เออเอออือ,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 อมีชุนพักกับเจ้าหัวเออทั้งนั้นในบ้านาไปพุน่นเมืองนั่นก็มีเลยนี่ชุนพักเพิ่น โอ้โหพวกักกระจจกผักกาปกดปักบัวอย่างไปบึงเรื่องหนึ่งโอ้ตอนนั้นกระทวนเขาครับวนผักโอ้โผักไว้กินงงาแรง จุดทางลงหมดเป็นห้องนี่เป็นห้องเป็นด้วยมีควายนี่ควายขาม มึงม <t> <Overwatch> yani, ีมึงสวนผักกระจอกเป่ายังบุงตะลังตะลังเล่ารถบูมีเบรกปะรถรถมีมีเบรก họ có công việc, công việc theo thời gian, họ có công việc theo thời gian, มันี้จะเป็นเนินอยู่ทุกมันจะเป็นเนินมาทาง <c oughs> หัวกวางเจ้าปล่อยตามกลางบ้านเลยนี้เขาจะปล่อยแบบนี้เลยปล่อยให้มันกินตามกลางบ้านตามตามถุงมันหนาวมันบอกบอกทุงหัวหนาวยู่ตามกลางบ้านแบบนี้เลย ไปพุ่นพานไปพุป่นโค้งกันนะนะทำไมเป็นนูนเป็นเนินทุกคน <c oughs> สบายดีแม่ตุ๊เห็ดพลอกกิขนข้าวบ่ โอ้คนต่อเฮือนครัว้วคนเด่นเลโอ้เห็นเฮือนครัวบ่เนี่โอ้เห็นหลังใหม่เนาะเหินขั้วคนเด่นกำลังเห็ดใหไ่ส่วนผักนี่โอ้คักเนาะเอาตะนางนี่อ้อยเรียบร้อยเลยสบายอ้เอาแบบสมัยใหม่อยู่เลยทุกคน ชื่อ,อาพายางอันนี้มาอา้อมสบายมึงพักคนปันเป็ดกันไก่ป้องกันมวยไก่เขาไปเคียบพักอย่างไปต่อ <c oughs> น,นี่เขาอยู่ที่จุดชูงนี่ทุกคนเป็นนู่น นี่แหละ <c oughs> บนันชุดทไทยโบราสายเนมีบ้นแล้วไป,ปตอนนี้เปชิมเมืองบราณแล้วบานน้า,บานนาบ้นา สบายดีเห็นยังอีเม่เอาลานาล,าน, <c oughs> า,ลานเฮือนเนะเาะโอ้ลมแห้งขนาดเนะเาะ <c oughs> โอ้สุดพักจุดฟื้น

นั่นแหละทุกคนนี่นี่คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านห้วยหอมเมืองเราวีแขวงสระเกศทุนี่เง,งนนนินใหญ่นนที่สุดเนาะอยู่ในบ้านนี่ทุกคนหากระดิ่ทงทำอะไรกระดิ่งยังทำได้บ้านที่ใหญ่ขนาดไม่เต็นไปไม่เป็นมด้งบรรยาก,กาศแบบดังเดิมของบ้านชาวพุทยทุกคนบ้าน,น cái này lắc cái cái vịt đẹp đang lên cái chậu bàn này cái cháu hết cực... à, nó phải Đã thêm bưng mà thêm người mình xong lần là người anh thì cái cháu tạm thẳng dạng bồn có tạm tinh tạm đường nhiên cái cháu, đây cái này thì